สวัสดีครับผมวันนี้ก็รับอีกหนึ่งคันนะครับผม กับงานซ่อม จุดรั่วซึมตัวนี้ก็เป็น Honda Mobilio นะครับผมลูกค้าแจ้งว่าจอดรถแล้วก็ น้ำมันหยด มันหยดนะครับผมก็ได้ ยกเกียร์ลงมาเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าหยดใต้ท้องนะครับ นะครับหยด เนี่ยก็เป็นมันจะมี ยางคออ่างอยู่ตรงนี้แล้วก็ซีลท้ายเครื่องก็รั่ว ครับผมก็ได้ยกเกียร์ลงมาก็ทำอ่างทำเปลี่ยนซีล ซีลข้อเหวี่ยงหลังครับผมแล้วก็มาอยู่อีกจุดหนึ่ง ก็จะเป็นพวกซีล torque เกียร์ตอนนี้ผมก็ได้งัดลงมาแล้วครับผมได้งัดซีลออกมาแล้วเนี่ยก็คืออยู่จุดนี้จุดหนึ่ง ตอนนี้ก็หลวมเลยนะครับผมน้ำมันมันก็ซึมลงนี่เลยคราบน้ำมัน คราบน้ำมันที่ว่ารั่วแล้วก็พวกซีลเพลาก็เปลี่ยนให้หมด ทุกจุดนี่เลย ก็มีซีล torque เกียร์แล้วก็ซีลเพลาขับ สายขวาครับผม แล้วก็จะเป็น ชุด O-ring ตัวนี้ O-ring กรอง อ่ะ ตัวนี้กรองก็ต้องเปลี่ยน แล้วก็ O-ring oil นะ O-ring oil เกียร์ก็เปลี่ยนใหม่เพราะว่ามีคราบน้ำมันรั่วอยู่ ครับ นี่ช่างน้อยกำลังถอด ไอ้ <coughs> อ่างเปลี่ยนอ่างเปลี่ยน ปะเก็นอ่างเปลี่ยนยางคออ่างอ่าซีลคออ่าง อ่า ตัวอุดรั่ววันนี้ตัวอุดเราลิน ตัวอุดยังไม่ทันรั่วโอเค ส่วนซีลฝาหน้า ก็ยังไม่รั่วครับแห้ง ก็จะมีแต่อ่างซีลคออ่าง เดี๋ยว ไฮดี้ถอดโมเลโมเลถอดออกวะ โอเคครับผม ถอดแล้วบ่ ถอดแล้วครับอ่างกับซีลท้ายก็ใส่เรียบร้อยครับผมเร็วมากครับ นะครับกาวก็อัดกาวให้แล้ว วันนี้มีกาวเป็นกาวนะครับแล้วก็มียางคออ่าง ครับ ร้อยตัวนี้ก็ เป็นซีลซีลเพลาขับแล้วก็ซีล เอออยเกียร์ ก็เปิดแผลมาครับเนี่ยซีลเพลาขับ ตอนนี้ซีลท้ายก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว ซีลท้ายครับผมก็เหลือแต่เกียร์ เกียร์ก็จะเหลือเป็นซีล torque เกียร์ ซีล torque เกียร์ไม่มีของก็เดี๋ยวสั่งของนะครับ แล้วใส่ซีลเพลาขับ ก็พ่นล้างให้แห้งแล้วครับพวกนี้ ตัวที่ประกอบแล้วก็พ่นให้แห้งแล้วครับผม ล้างให้ใหม่เรียบร้อยแล้วครับ กับปัญหารั่วซึม ที่เปลี่ยนซีลออยอยู่ตรงนี้ ครับก็มีคราบน้ำมันรั่วครับผม ครับก็ ยกเกียร์ขึ้นแล้วก็สตาร์ทลองเป็นที่เรียบร้อย ครับ ก็เช็คจุดรั่วซึมว่ามีรั่วไหมนะครับ ตรงนี้ก็แห้งนะครับ อ่าง แห้งหมดนะครับ เรียบร้อย ก็ออกไปลองวิ่งครับผม ไม่มีรั่วซึมครับ โอเคครับ พร้อมส่งงาน เสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จอีกหนึ่งคัน ครับผม